สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ผมได้ยินเสียงเพลงหมอลำจากคนที่เขาร้องอยู่นะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับว่าเป็นจั่งใด
สารหัวใจคนภายเพียงหาเพียงได้ยินข่าวเจ้าก็เจ็บแล้วสวนใจ บอกเลิกอายเว้าง่ายๆว่าจบกันบ่ต้องสรรหาคำมือพันมาเว้า ยินหมู่เจ้า มาเว้าเรื่องราวให้ฟัง ว่าคิดมากจังจากสิเว้ากับอายจังได้ ว่าอย่าพาเขา มาเว้าให้อายเข้าใจ แต่ไม่เป็นไรหรอกนะ ขอเวลาบางเสียใจภายทางอภัยเด้อน้องหลานในใจอายบ่แข็ง บ่ได้แรงน้ำใจท้อไม่ตีเพหัวใจหายทีจังทักทายยามคืน ยังใจบุญ อายบ่อยากสิเห็นหน้าเขา ยันหัวใจเหงา มันสิกลั้นน้ำตาบ่ไหว ว่าเป็นหยังดอกเพียงคิดอยากบอกอายก็ดีใจ พูดความมา แค่นี้ก็ดีมากพอยามใดท้อหรือเสียใจจึงแวคันแม่นเขาหักแท้ก็ดีด้วยสวนใจขอบคุณครับลาจากไอ้ห้องสูงตามสายมีความหมายเดียวกัน ว่าพี่เป็น นอคนเพ
ได้ฟังกันไปแล้วนะครับ เพลงเมื่อกี้นี้ ครับผม ผมก็ได้บริจาคให้เพิ่นประมาณสิบกว่าบาทนะครับ ผู้ใดเห็นหรือผู้ใดได้พบพ้อก็บริจาคให้เพิ่นนำเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ช่วยเพิ่นช่วยเหลือ ให้เพิ่นได้มีกำลังใจร้องเพลงต่อไปเด้อ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อ